สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีเรื่องราวดีๆ มามอบให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ เปิดชีวิตหญิงชรา สามีจากบ้านหลังแต่งงานได้ สี่ วัน อดทนรอกว่า เจ็ดสิบหก ปี เพราะยึดมั่นในคำสัญญา หลายคนอาจจะคิดว่ารักแท้ก็คงจะมีแค่ในนิยายเท่านั้น แต่สำหรับหญิงคนนี้นะครับ เธอเฝ้ารอมานาน เจ็ดสิบหก ปี เพื่อจะได้เจอคนที่เธอรักอีกครั้ง ก็คงเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของคำว่ารักแท้ในชีวิตจริง เว็บไซต์ของจีนนั้นนะครับ ได้นำเสนอเรื่องราวของรักแท้และคำมั่นสัญญาของเฉินเซี่ยวอิง หญิงชาวบ้านจากเมืองรื่อเจ้า มณฑลซานตง และตงเซี่ยวอัน ชายผู้เป็นรักแท้ของเธอ ซึ่งทั้งคู่นะครับ แต่งงานกันในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า แต่น่าเศร้านะครับ ที่หลังจากแต่งงานได้เพียงแค่ สี่ วัน ตงเซี่ยวอันก็ต้องออกเดินทางไปสู่สนามรบ ในกองทัพปลดปล่อยประชาชน เขาทำได้เพียงแค่บอกเธอว่าให้เฝ้ารอเขากลับมา แต่เวลาผ่านไปนานจากเดือนเป็นหลายปี ก็ยังไร้วี่แววของสามี แต่เฉินเซี่ยวอิงยังคงยึดมั่นในคำสัญญา แม้ว่าญาติๆและคนรอบข้างของเธอจะพยายามเกลี้ยกล่อมเธอให้ยอมแพ้และแต่งงานใหม่ เฉินเซี่ยวอิงก็ยังคงปฏิเสธ เพราะเธอเชื่อว่าสามีที่ไปรบยังคงมีชีวิตอยู่ และเขาจะกลับมาหาเธอในสักวันหนึ่ง ฉันมีเพียงความคิดเดียว เขากำลังต่อสู้ในกองทัพ ปกป้องครอบครัวของเขาและประเทศ ฉันจะดูแลครอบครัวเล็กๆนี้ และเฝ้ารอเขากลับบ้าน เพื่อมาใช้ชีวิตดีๆด้วยกัน เฉินเซี่ยวอิงกล่าว เฉินเซี่ยวอิงทำหน้าที่ภรรยาของเธออย่างดีที่สุด เธอดูแลพ่อแม่สามีจนหมดอายุไข ช่วยเลี้ยงลูกของน้องชาย จนกระทั่งหลานๆเติบโตหมด การรบก็ยุติลงไปนานแล้ว กระทั่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เฉินเซี่ยวอิง กลายเป็นหญิงชราอายุ เก้าสิบห้า ปี ภาพความทรงจำของสามีเริ่มเลือนลางไปตามกาลเวลา แต่คำพูดของสามีที่บอกให้เธอรอเขากลับมา ยังคงชัดเจน ราวกับเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ คนจากกองทัพเดินทางมาเยี่ยมทหารผ่านศึกในเมือง พวกเขาก็ได้ทราบเรื่องราวของหญิงชรา และรู้สึกตื้นตันใจมาก เขาจึงได้ช่วยกันสืบค้นจนพบว่า ต่งเซี่ยวอัน สามีของคุณยาย เป็นหนึ่งในวีรชนที่สละชีพในสนามรบ และสุสานของเขาตั้งอยู่ในมณฑลจีหลิน ทางกองทัพก็ประสานงานจนสามารถนำต่งเซี่ยวอัน กลับมาส่งคืนสู่อ้อมอกของภรรยาในที่สุด หลังจากแยกกันมานานกว่า เจ็ดสิบหก ปี เธอพูดเพียงว่าดีจริงๆที่คุณกลับมาแล้ว เรื่องราวของคุณยายถูกรายงานผ่านสื่อสร้างความประทับใจแก่ผู้คนจำนวนมาก รวมถึงเจียกุ้ยเฉียน สมาชิกสมาคมศิลปินจีน ที่ทราบว่าคู่ชีวิตคู่นี้ไม่เคยมีภาพถ่ายคู่ด้วยกัน เขาจึงคิดว่าจะวาดภาพให้แก่เธอ แม้ความทรงจำของคุณยายนั้นนะครับ จะเริ่มเลือนหาย แต่ในที่สุดนะครับ ด้วยความช่วยเหลือจากญาติกับเพื่อนๆของต่งเซี่ยวอัน ภาพวาดก็เสร็จสมบูรณ์ โดยเป็นภาพของทหารหนุ่มที่ส่งรอยยิ้มสดใส เคียงข้างกับภรรยาสาวในชุดสีแดง ก่อนจะนำภาพนี้มาให้กับหญิงชราได้เก็บไว้ เฉินเซี่ยวอิง มองดูภาพนี้ด้วยความตื้นตัน นับว่าเป็นรูปคู่รูปแรกกับสามี แม้จะเป็นเพียงรูปวาดก็ตาม เธอกล่าวว่า แม้ช่วงเวลาที่ได้ใช้ชีวิตร่วมกับเขาจะสั้นนัก แต่ฉันไม่เสียใจเลย เขาทำเพื่อประเทศ และเป็นวีรบุรุษผู้ปกป้องครอบครัวกับประเทศนี้ ฉันภูมิใจในตัวเขา ก็จบลงไปแล้วนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณ เรื่องราวดีๆจาก เอ็ม โอ ดี และกระปุก ดอท คอม หลังจากที่ทุกคนได้ดูคลิปนี้จนจบแล้ว ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ